สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่ติดตาม YouTube ช่องธีรภัทรเทศทอง สวัสดีท่านที่ศรัทธาหลวงพ่อรวย ปาสาทิโก และท่านที่ชื่นชอบวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยครับ วันนี้พามาชมเหรียญชนะจนเนื้ออัลปาก้า ผิวสวยเหมือนกระจกเลยครับเหรียญนี้ ผมเช่าพระหลวงพ่อรวยมาเป็นเวลาหลายๆปีมากอะครับ ไม่เคยเจอเหรียญไหนผิวสวยเท่าเหรียญนี้เลยนะครับ แล้วที่มาเหรียญนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าจะสร้างปี 2556 จำนวนการจัดสร้างแค่ 2,000 เหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้เราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาหรือเห็นบ่อยเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ซึ่งเนื้อทองแดงรมดำนั้นมีจำนวนการจัดสร้างที่ 10,000 เหรียญ ส่วนอัลปาก้าเนี่ยมีแค่ 2,000 เหรียญ ถือว่าเป็นจำนวนน้อยกว่าทองแดงถึง 5 เท่าตัวเลยนะครับ เนื้ออัลปาก้ายิ่งผิวสวยๆยิ่งหายากมาก เพราะว่าอะไรนะครับ ดูด้านหน้าให้ดูก่อนนะครับ ดูความสวยความคมของเหรียญนี้ เหรียญเนื้ออัลปาก้า จัดสร้างแค่ 2,000 เหรียญ ราคาออกวัด 400 บาท ตอนนั้นนะ ถ้าใครที่ไม่ได้สนใจเมื่อปี 2556 เงิน 400 บาทได้พระมา 1 องค์ ในตอนนั้นถือว่าไม่แพง ปัจจุบันเหรียญนี้ถ้าเจอสภาพสวยๆแบบนี้หลายๆหมื่นแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นแค่ 400 บาทเมื่อราคา 400 บาทตอนนั้นถือว่าไม่แพง พอไม่แพงปุ๊บ ความที่เป็นคุณค่าเนี้ยอาจจะยังไม่สูงมาก การเก็บรักษาอาจจะยังไม่ดีเหมือนตอนที่แพงแล้ว พอตอนแพงแล้วไปตามหาก็ไม่ได้เจอเหรียญสวยๆ เพราะว่าถูกเก็บรักษาไม่ดี เพราะพระเนี่ยเคยราคาถูกมาก่อนแค่ 400 บาท 400 บาทก็อาจจะเก็บวางลืมไว้บนหิ้งบ้าง เก็บไว้ในลัง เก็บไว้ซ้อนๆกันจนพระทับกันมีตำหนินะฮะแต่เหรียญนี้ผมเชื่อว่าถูกเก็บรักษาไว้ดีมาก เจ้าของเก่าเนี้ยเป็นทหาร ส่วนพี่คนที่ไปเช่าเหรียญนี้จากทหารมาให้ผมเนี่ยเป็นคนลพบุรีนะครับ พี่เขาเป็นคนที่ใจดีมากนะครับ พูดคุยกันได้แบบผมนั่งคุยกันเชื่อไหม ตั้งแต่ยังไม่2 ทุ่มนะครับ ไปเช่าเหรียญนี้ แล้วก็พระหลวงพ่อรวยอื่นๆ คุยกันตั้งแต่ยังไม่2 ทุ่ม แยกย้ายจากกันประมาณเกือบ5 ทุ่มแล้วครับสำหรับเหรียญนี้ที่ไปเช่ามานะครับ ใจดีเดินทางไหมผมรับเช่าที่สุพรรณบุรีเลยนะครับ เหรียญเนี้ยความสวยงาม ตอนแรกผมไม่เชื่อพี่เจ้าของพระนะว่าเหรียญผิวกระจกเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน กระจกได้ขนาดไหนเชียว พอมาดูของจริง ผมแอบสงสัยว่าโอ้โหทำไมเหรียญนี้เหมือนชุบมาใหม่เลย เหมือนชุบทองคำขาวมาเลย แต่พอดูจริงๆแล้วนี่ครับ ดูในเลขโค้ดดีๆนะ เดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้เห็นนะครับ นี่ดูตรงเลขโค้ดด้านในเนี่ยยังมีรอยตอกอยู่ ถ้าชุบเนี่ยตรงนี้จะตื้นนะครับ ตรงนี้ยังเห็นชัดเจนอยู่เห็นไหมว่าเป็นเนื้อในชัดเจนอยู่ มีการตอกเนี่ยเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าพระชุบมาตรงนี้จะตื้นลงไปนะครับ แล้วเรื่องแท้ปลอมเนี่ยเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ ดูแววตาดูใบหน้านี่สวยมากนะครับ โค้ดไก่ตัวนี้สำคัญสำหรับการดูแท้ปลอมมาก จดจำหรือว่าแคปหน้าจอตัวนี้ไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าโค้ดไก่ตัวนี้เป็นตัวที่ สำคัญในการแยกแยะแท้เก๊ได้เลยนะครับ มาดูด้านหลัง รุ่นนี้ด้านหลังไม่มีการตอกโค้ดใดๆเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าเลขโค้ดเนี่ยจะมารวมอยู่ที่ด้านหน้านะครับ รวมถึงโค้ดไก่ด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ไก่ตัวเนี้ย จะไปอยู่ด้านหลังเหรียญนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะอยู่ประมาณนี้ฮะ นี่ตรงหางไก่ตัวนี้ครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะจะมีโค้ดไก่อยู่ตรงนี้ แต่อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซึ่งมีน้อยกว่าถึง 5 เท่านะครับ รุ่นนี้คือความประทับใจที่ได้ไปเช่ามานะครับ พระเนี่ยเป็นเรื่องอันดับ2รองลงมา ถ้าได้ฟังเรื่องเล่าจากพี่เขาเลยเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์มากมายการเดินทางไปเช่าพระ แล้วก็จริงๆพี่เขาตามหาหลวงพ่อชานรงค์นะครับ เป็นพระที่พี่เขาชื่นชอบแล้วก็นับถือเก็บแล้วก็มีโอกาสแบ่งปันออกไปบ้างนะครับ เรื่องราวนี้น่าสนใจว่า พี่เจ้าของพระที่มาจากลพบุรีนำเหรียญนี้มาให้ผมรับเช่าเนี่ย มีประสบการณ์แบบเคยไปเจอเซียนอื่นที่พูดถึงราคาพระแล้วก็ไม่ตรงไปตรงมานะครับ บอกว่าพระหลักแสนแต่รับเช่าแค่ไม่กี่หมื่นบาท พระหลักหลายหลายล้านบาท รับเช่าแค่แสนกว่าบาท นั่นคือ เป็นประสบการณ์ที่ได้รับที่เจอกับตัวมาเลยนะครับ พอ มาคุยกับผมปุ๊บมีหลวงพ่อรวย อันนั้นพูดถึงพระในสายอื่นนะ แต่พอมาพูดถึงหลวงพ่อรวย ก็พี่เขาก็ไว้ใจให้ผมรับเช่า คิดดูนะครับว่าเดินทางเลิกงานแล้วก็เดินทางมาหาผมเลยอะ่ะ เดินทางมา 5-6 โมงเย็นประมาณนั้น ถึงสุพรรณบุรีประมาณ 2 ทุ่มนิดหน่อยนะครับ เราก็นั่งคุยกันยัน 5 ทุ่มอะอย่างที่ผมบอกครับ 4 ทุ่มเกือบ 5 ทุ่ม เหรียญเนี้ยมาดูความสวยงามของเหรียญให้ดูทีละจุดนะครับ เมื่อกี้พูดคร่าวๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละจุดนะฮะ เหรียญเนี้ยเอกลักษณ์ของความนิยมเลยคือใบหน้าหลวงพ่อรวยแววตาที่คมชัดชัดเจนแบบนี้นะครับ ข้างในเห็นเม็ดตาได้อย่าง มีชีวิตนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญมีชีวิต เม็ดตาของท่านเนี่ย เป็นเม็ดกลมๆลึกอยู่ข้างในเลยนะครับ ของปลอมมีทำได้ไหมทำได้ แต่ว่ามันแยกแยะได้นะครับ ไม่ได้เหมือน จนแยกแยะไม่ได้นะฮะ จมูกนี่ก็ลองดูปลายๆ ก็มีรอยตามอะไรทั่วไป แต่ที่ผมแปลกใจคือผิวองค์เนี้ยสวยมากที่สุดเลยนะครับ เต้าที่ผมเคยเช่าหลวงพ่อรวยแล้วเจอมานะ ลองดูรอบๆเหรียญนะครับ เรามาอ่านรอบเหรียญกัน วิธีส่องพระให้ดีนะ หมุนให้รอบเลยนะครับ นี่เขาบอกว่าให้หมุนให้รอบเหรียญเลย หลวงพ่อรวย ปาสาทิโก วัดตะโก ตำบลดอนยะนางเดี๋ยวเราหมุนอีกทีนะ ตำบลดอนยะนาง อำเภอภาชี จังหวัดอยุธยา นี่เขียนแค่จังหวัดอยุธยา จังหวัดเต็มคือพระนครศรีอยุธยานะครับ แต่ต้นฉบับจริงๆ น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมวัดพระขาว อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นต้นฉบับของชนะจนนะครับ ส่วนเหรียญหลวงพ่อรวยชนะจนทรงนี้นะครับ ก็มีหลายๆที่นำไป ทำเป็นต้นแบบนะครับ เหรียญเนี้ยถูกทำเป็นต้นแบบของเกจิอื่นๆ รวมถึงหลวงพ่อรวยเองนะครับ ผมเชื่อว่าเจ้าของที่ได้มาทีแรกเนี่ยเห็นคุณค่าของเหรียญอาจจะเลี่ยมเก็บผิวไว้เลย หรือไม่ก็ใส่ถุง ที่เป็นถุงซีลเดิมจากวัดไม่เคยแกะเลย แกะก็เลี่ยมเลยทำให้พระอยู่ในสภาพแบบเนี้ยสวยมากเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยส่องด้วยตาตัวเองจริงๆ ว่าเหรียญนี้มีความสวยงามขนาดไหนนะครับ พื้นเหรียญเนี่ยไม่มีรอยการจับเลย ถ้าเกิดเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยเราจะเห็นรอยการจับต่างๆ และนี่เป็นเนื้ออัลปาก้า ซึ่งเป็นอัลปาก้าผิวกระจกนะครับ ตอนแรกผมไม่เชื่อจริงๆนะว่าอัลปาก้าผิวกระจกเนี่ยจะกระจกได้ขนาดไหน เพราะที่ผมเจอไม่เคยสวยขนาดนี้เลย แต่พอมาดูของจริงปุ๊บ สวยจริงๆนะครับ สวยจนแบบเราก็เช่ามา แล้วก็บางเหรียญที่สวยผมก็เพิ่มมูลค่าจากที่ตกลงไว้ นี่ปี 2556 ก็มีอักขระยันต์ด้านหลังนะครับ รุ่นชนะจน เขียนอย่างนี้ชัดเจน ถ้าเป็นชนะจนปี 2562 ที่ออกโดยมูลนิธิหลวงพ่อรวย ตรงนี้จะเขียนว่ารวยชนะจนนะครับ แต่ด้านหลังเหรียญการวางตำแหน่งยันก็ คล้ายๆกันนะครับ นี่ก็เป็นเนื้ออัลปาก้า ถ้าเกิดเป็นเนื้อทองแดงก็เหรียญละ 20,000 บาท ผมสตาร์ทให้ไปถึง 30,000 40,000 ถ้าสวยเลขสวย ผิวสวย ถ้าเป็นอัลปาก้า 25,000 ขึ้นไปไปจนถึง 3 40,000 50,000 60,000 นะครับ ตามความสวยตามความพอใจที่เราเรียกราคากันและเราคุยกันได้ เนื้อเงินเป็นแสนรับเช่า เนื้อทองคำสวยๆเป็นล้านครับ ถามว่าเคยได้ผ่านมือไหม ผ่านมือผมมาประมาณ 2 เหรียญจากจำนวนการสร้าง 70 กว่าเหรียญนะครับ เหรียญเนื้อทองคำรุ่นชนะจน วันนี้ก็พามาชมเหรียญนี้ครับ ด้วยความ ปลื้มใจที่ได้คุยกับเจ้าของพระรวมถึงการได้เหรียญสภาพสวยที่เราไม่เคยเห็น จึงนำออกมาให้เพื่อนๆที่ติดตามผมเนี่ยได้ชมว่าเหรียญสภาพสวยแบบนี้มีอยู่นะครับ แล้วก็หาดูได้ยากแล้วปัจจุบันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดติดตามช่อง YouTube ธีรภัทรเทศทอง แล้วก็ทุกช่องทางการติดตามของผมด้วยนะครับ มีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย สามารถส่งมาหาผมให้ผมรับเช่าได้ที่ LINE @กุ้ง888 ที่ Facebook รับเช่าหลวงพ่อรวยโดยกุ้งธีรภัทรนะครับ ยินดีรับเช่าให้ราคาที่ยุติธรรมนะครับ ไม่เอาเปรียบเจ้าของพระพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ